นี่รู้จักหรือเปล่าฉันในน้ำคุนจนกฤษณะชื่ออะไรนะฉันในน้มขุนจนกฤษณะขออีกทีได้ไหมฟังให้ถนัดฉันในน้มขุนจนกฤษณะโอ๊ยธเวนอะไอายบอกกูมงสิมทืจโจนเนพี่

กลัวอะไรหรือยังไงฉันเป็นโจรนะเนี่ยกลัวทำไมไม่กลัวไม่กลัวไอ้พวกโจรห้าร้อยมีอยู่ห้าร้อยทำมาเป๋งเก่งจริงจริงเอางี้ไหมล่ะถ้าเก่งจริงลองมีผัวโจรดูสักครั้งไปเลยไอ้ดูแลนขอร้องหน่อยสู้มาเลยพี่อย่าไปยอม my โกนแน่ยังไงที่หน้าหงอยตกพี่หน้ามือสั่นเลยตูโดนคณแน่อะไรทำไมมีอะไรไอ้ทุเรศพูดออกมาได้กูเหมือนว่าคืนนี้กูจะเจ็บตัวไงไม่รู้ว่ะไม่ต้องทําไปอเยยานไปเลยป่านคนยิง ไม่ทำในสิ่งหยาบโลนดูสวยแซ่บเอ็กอิ่มทั้งสวยสะบึมทุกแบบอย่ามาโยนยั่วจิตตัวแสบเขาเรียกสวยแบบโหลดโคน <Hey. S 1> คุณจนอย่างพี่ไม่ราครั้งผิดรู้หลยัง อ่อนโยนอ่อนโยนไม่ตั้งตัวเลยลายมือขาดด้วยครับคนนี้มีอะไรไหมไม่ตั้งตัวเลยมีอะไรแม่มีอะไรแม่